สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ กับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับนิเคอิเช้า วี ไอ พี แล้วก็นิเคอิบ่าย วี ไอ พี นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดู แนวทางนะครับในวันที่สองเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นิเคอิเช้านะครับ วี ไอ พี แล้วก็ นิเคอิบ่าย วี ไอ พี ครับก็มาดูชุดวินนะครับวันนี้ชุดวินได้เลข สามสี่หกเจ็ดแปดนะครับ สามสี่ หก เจ็ด แปดส่วนเลขเด่น เลขเด่นวันนี้ได้สามกับสี่ นะครับได้เลขสามกับเลขสี่ อันนี้ตัวที่ผมจะเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขสี่นะครับก็เจาะให้ สามชุดนะครับก็จะเป็น สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ครับสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดก็เน้นในที่เลขสี่ ส่วนชุดวินตามนี้เลยนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวจับให้ คิดว่าจะจับให้ชุดเดียวเนาะนะครับเอาชุดเดียว จับไปที่ศูนย์ สี่ เจ็ด สามตัวนะครับศูนย์สี่เจ็ด ถ้าว่าใครต้องการเพิ่มเติมนะครับก็จับเอาในชุดวินได้เนาะนะครับท่านชอบเลขสามก็สามหกสามเจ็ดสามแปด นะครับแล้วก็เลข ตัวประกบมาด้วยกันก็เป็นหกเจ็ด หกแปดเจ็ดแปดนะครับ แต่วันนี้ผมเน้นให้ที่ ศูนย์สี่เจ็ดนะครับฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือสี่เจ็ด ครับสี่เจ็ดหรือใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับศูนย์สี่เจ็ด ครับต่อที่นิเคอิบ่าย วี ไอ พี นะครับ วันนี้บ่าย vip ชุดวินได้เลข เก้าศูนย์ หนึ่งสามเจ็ด จบเก้าศูนย์หนึ่งสามเจ็ด ก็ มาดูเลขเด่นกันนะครับเลขเด่น ผมให้ที่ เลขเก้ากับเลขศูนย์ เลขเก้ากับเลขศูนย์ ก็ เจาะให้สามชุดเหมือนกันนะครับ ผมเน้นในที่เลขศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ผมเขียนผิดไหมเนี่ย ครับแล้วก็ศูนย์เจ็ด เรามาดูสามตัวนะครับสามตัวก็จับไปชุดเดียวเหมือนกันนะครับก็จะเป็น เจ็ด ศูนย์ สามนะครับ สามตัวเจ็ดศูนย์สามฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือศูนย์สามนะครับ นี้ก็เน้นในที่เลขศูนย์ สองแนวทางก็อย่าลืมนะครับระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับสี่กับศูนย์เนี่ยนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สาม เก้าสี่เนี่ย เนาะสามตัว นะครับก็ติดไว้เนาะศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่ติดไว้ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่สองเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้ากับนิเคอิบ่ายนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคกันทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ